กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบลวดลายโดยเด็กพิเศษครับสวัสดีทั้ง3ท่านครับ
สวัสดีครับ
นะฮะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับบริษัทออทิสติกไทยวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดนะฮะวันนี้สำนักงานใหญ่มาเองเลยนะฮะน้องบอมเล่าให้ฟังหน่อยว่าจุดเริ่มต้นของการตั้งบริษัทของเราเนี่ยมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงอะครับ
ครับผมก็จริงๆบริษัทออทิสติกไทยวิสาหกิจเพื่อสังคมครับเราก่อตั้งมาโดยมูลนิธิออทิสติกไทย เราเป็นมูลนิธิมาก่อนแล้วเราค่อยพัฒนามาเป็นบริษัทที่เป็น Social Enterprise
ครับ
นะครับซึ่งเป้าหมายของเราที่จัดตั้งขึ้นมาครับว่าเราตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาเพื่อที่อยากจะสนับสนุนน้องๆที่เป็นบุคคลออทิสติกเนี่ยครับให้มีรายได้มีอาชีพแล้วก็ได้มีงานทำอย่างยั่งยืนนะครับ
อืม
ซึ่งตัวผลงานนี้ครับผมมันก็เกิดมาจากการที่เรามีห้องศิลปะที่มูลนิธิออทิสติกไทย
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เห็นถึงผลงานของน้องๆที่หลากหลายมากเลยครับ
อ่า
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรดีในช่วงแรกเพราะว่าผลงานเขาดีมากมีเอกลักษณ์มี
ครับ
character เป็นของตัวเองเราก็เลยนำลวดลายของเขาเนี่ยครับมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
อ้าวแล้วน้องพีเข้าไปเห็นผลงานเขาได้ยังไงอะฮะ
อ๋อจริงๆก็คือด้วยความที่จริงๆพี่ชายผมครับเขาเป็นออทิสติกด้วยแล้วก็ได้อยู่ที่มูลนิธิออทิสติกไทยนะครับทีนี้เราก็เหมือนอยากจะช่วยเหลือพี่ชายแล้วก็เราอยากจะช่วยเหลือน้องๆคนอื่นด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ อืม
เราก็เลยเข้ามาในเรื่องของ ผลงานศิลปะตรงนี้ครับเราก็นำผลงานของเขามาต่อยอด
คือเรามีโอกาสเข้าไปคลุกคลีแล้วก็ไปเห็นผลงานของเขา
ใช่ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมูลค่านะแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับน้องๆเขาได้ด้วย
ใช่ครับผม
ครับผมนะฮะน้องบอมครับเป็นยังไงบ้างครับ เราเริ่มต้นทำมาอะไรยังไงฮะ
ก็เริ่มต้นจากห้องศิลปะครับที่น้องๆวาดรูป ก็อย่างเช่นวาดจินตนาและแต่จินตนาการครับแล้วก็มาสกรีนเป็นสินค้าพวกนี้ครับ
อันไหนผลงานเราบ้างเนี่ย
ครับของผมจะเป็น
อันไหน ครับ
มอเตอร์ไซค์ครับ
อ่า
สกรีนเป็นเสื้อครับตอนนี้ มีการประมูลด้วยครับ
อ่า
โอเคก็คือเดี๋ยวผมขยายความของน้องบอมให้ฟังว่าอย่างของที่
ครับ
Art Story เราครับเราก็จะมี product ที่เราผลิตด้วยสินค้าของน้องๆเอาลวดลายมาทำใช่ไหมฮะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีบริษัทต่างๆหรือลูกค้าของเราเนี่ยเข้ามาเป็นแบบเหมือน
ครับ อืม
B2B ครับผม
ครับผมติดต่อเข้ามาเลย
ก็คือ ติดต่อเข้ามาเลยอยากให้น้องๆออกแบบลวดลายต่างๆอย่างยกตัวอย่างที่บอมเขาพูดถึงนะครับก็คือของ
อ่า ครับ
BMW Millennium Auto
ครับ
ครับ
เขาก็มาให้น้องๆเนี่ยออกแบบลวดลายแล้วก็นำภาพของน้องๆเนี่ยไปทำเป็นการ์ดเพื่อที่เวลาลูกค้ามาซื้อรถซื้ออะไรก็มีการ์ดให้แล้วเราก็เอามาต่อยอดมาเป็นเสื้อผ้า
อ่า ครับ อืม
ดังนั้นหนึ่งลายของบอมก็คือมาเป็นลายบนเสื้อ
ครับ
ใช่ครับผม
นะใครที่ซื้อรถหรู BMW เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
คือถ้าการ์ดที่ส่งไปเนี่ยเห็นเป็นลายอะไรนะ
ครับเป็นลายรถมอเตอร์ไซค์
ลายรถ
รถ
ครับ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ฝีมือน้องบอมนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับน้องบอมเป็นคนทำแล้วก็มีฝีมือของน้องๆคนอื่นอีกด้วยครับงานนี้คือเรามีศิลปิน
อ่า อ่า
เริ่มต้นเพียงแค่ 8 คนตอนนี้เรามี 40-50 คนแล้ว
ครับ
ใช่ครับที่เราพัฒนาเด็กๆเขาขึ้นมาเป็นศิลปิน
นะฮะโอ้โหสวยงามแล้วก็เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะว่ามันมีผลิตภัณฑ์มากมายที่เกิดขึ้นจากลวดลายแล้วก็จินตนาการของน้องๆที่เป็นกลุ่มออทิสติกที่เป็นสมาชิกของเรา
ใช่ฮะ ใช่ครับ ใช่ใช่ฮะ
นะฮะ ทางด้านของหน่วยงานภาครัฐบ้างครับกองคุ้มครองสวัสดิการ กองคุ้มครองสวัสดิภาพและพัฒนาคนพิการของเราเนี่ยท่านผอ.เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนยังไงอะครับ
ค่ะก็ในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะโดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเราก็ ให้ความสำคัญกับการให้โอกาสน้องๆกลุ่มน้องๆพิการในทุกประเภทนะคะว่าทำยังไงให้น้องๆกลุ่มนี้มีการพัฒนาศักยภาพแล้วก็แสดงศักยภาพมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็
ครับ
มีการให้ ช่องทางของ เรามองว่าการมีรายได้จะทำให้คุณภาพชีวิตของน้องเนี่ยดีขึ้นแล้วก็เขาสามารถพึ่งพาตัวเองได้เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะ
อืม
มีทักษะ มอบให้มีทักษะในการพัฒนาตนเองอย่างเช่นในช่วงนี้ค่ะ ความต้องการทางด้านทักษะดิจิทัลเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ ก็เข้ามาสนับสนุนครับ
ใช่แล้วก็สนับสนุนแล้วก็รวมทั้งการให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนด้วยว่าเรามีกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็ทำให้
ครับ อืม
ทางมูลนิธิก็มีการ
ขับเคลื่อน
ขอสนับสนุนเงินทุนตรงส่วนนี้ขึ้น
ครับ
ใช่
มาค่ะ
อย่างของ กรมพัฒนาสังคมครับพัฒนาคนพิการเนี่ยครับที่ได้มีการสนับสนุนกับทางมูลนิธิแล้วก็บริษัทของเราเนี่ยก็จริงๆสนับสนุนในหลายๆเรื่องนะครับในหลายๆปีที่ผ่านมาก็จะเป็นในเรื่องของโครงการ
ครับ ครับ
อบรมให้ความรู้เพราะว่าทางมูลนิธิเขาก็จะมีเครือข่ายในต่างจังหวัดเนี่ยที่มีครอบครัวที่เป็นออทิสติกครับ อยู่ทั่วประเทศเลย
ครับ
ดังนั้นเราก็นำองค์ความรู้ที่เราได้ เสนอกับทางกรมเนี่ยครับเอาไปพัฒนาต่อยอดให้ต่างจังหวัดอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่2เนี่ยในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับก็จะมีในเรื่องของ
อืม ครับ
น้องเขาไม่สามารถไปโรงเรียนกันได้
อ่า
เราก็เลยทำสื่อ
ครับ
บ้านเรียนนะครับให้เขาได้ไปเรียนรู้ที่บ้านแล้วก็มีพวกอุปกรณ์การเรียนให้น้องมีพวกสมุดระบายสีงานศิลปะแล้วก็อุปกรณ์ออกกำลังกายเนี่ยเราส่งไปให้ทั่วประเทศเลย
ครับ อืม คือเราต่อยอดงานอาร์ตของเราด้วย
ใช่แล้วเราก็ support ที่ต่างจังหวัดด้วย
ครับแบบนี้รายได้จะเกิดขึ้นกับน้องๆยังไงบ้างอะฮะ
ใช่ อ๋อก็คือถ้าอย่างในบริษัทของเรานะครับตอนนี้ที่เราทำอยู่ก็คือเด็กๆทุกคนที่อยู่ในมูลนิธิและบริษัทของออทิสติกวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยจะมีรายได้มีเงินเดือนกันทุกคนเลย
ครับ ครับ
เรามีทั้งหาสปอนเซอร์มีการจ้างงานเด็กๆนะครับ
อืม
รวมไปถึงผลงานที่จำหน่ายได้อย่างเช่นภาพวาดงานศิลปะผลงานการออกแบบต่างๆที่มีลูกค้ามาจ้างเราเนี่ยเราหาอีก 30% top up ให้น้องๆเพิ่มไปเลย
อ๋อเติมให้ไปเลย
ใช่เติมให้เพิ่มอีก
มีเงินเดือนเลยนอกจากงานที่ขายได้แล้วเป็นจ็อบเป็นจ็อบเรามีเงินเดือนหล่อเลี้ยงไปเลย
ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แบบนี้น้องๆก็มีกำลังใจแล้วก็เรียกได้ว่ามีแรงที่จะสร้างสรรค์แล้วก็พัฒนาผลงานออกมาด้วย
ใช่ครับผม
ครับผม น้องบอมครับ
ครับ
เป็นยังไงฮะตอนเริ่มต้นมันยากไหม
ก็ไม่ค่อยยากนะครับ แล้วแต่ความถนัดครับ
ครับ
ส่วนผมในความคิดก็คือผมชอบแบบสาย dark ครับ
อ่า
แล้ว ไม่ใช่แค่สาย dark ครับ ผมชอบวาดประกาศด้วยครับ
ชอบวาดประกาศด้วย
อ่า
เพราะว่า
ใช่ครับ
สาย dark นี่
เป็น
dark ยังไงอะ
แบบว่าแนวสยองขวัญครับ
อ่า
แนวสยองขวัญเดี๋ยวมีภาพนะฮะถ้ามีภาพตัวอย่างอ่ะขึ้นมานี่ฝีมือเราใช่ไหม
อ่า คือว่าของบอม
ใช่ครับผมเองครับ
นี่ประกาศโอ้โหสวยทีเดียว
คือแบบเขาจะใช้สีค่อนข้างแบบฉูดฉาดรุนแรงเนี่ยครับตามภาพก็จะเขาจะมีเหมือนจินตนาการที่เป็น
ครับ นี่
character ของบอมนะบอมจะชอบดูพวกการ์ตูนของบอมใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ แบบว่าศิลปินแนวสยองขวัญนะครับ คือผมสนใจมากครับ
ต้องเราเลย
คือเป็นความชอบของผมครับ
ครับชอบแต่ว่าถ่ายทอดออกมาผ่าน
แต่บาง
ผ่าน
ศิลปะเท่านั้นใช่ไหม
ศิลปะเท่านั้น
ใช่ครับ
อารมณ์เราไม่ได้รุนแรงแบบนั้นนะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับบอมคือน่ารัก
คือเป็นความชอบของผมครับ
ของส่วนตัว
ส่วนบางคนก็คิดว่าเป็นนิสัยของผมแต่จริง
ความชอบ
ๆ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นสไตล์เฉย
เป็นสไตล์ของเขา
เป็นความชอบของผมครับ
ๆครับผม
ใช่ครับอย่างที่น้องๆใน Art Story ครับก็จะมีแบบหลาย character เลยอย่างของบอมเขาก็คือ1 character อย่างน้องคนอื่นเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะมี character เป็นของเขาเองบางทีลายเส้นของเขาเนี่ยคนอื่นก็คือวาดแบบไม่เหมือน
ครับ สวยมากครับ ครับ
ใช่ครับดังนั้นแหละด้วยความที่เรามีศิลปินค่อนข้างเยอะแล้วแต่ละคนก็มี character ที่ต่างกันดังนั้นก็จะเป็นแบบเป็นที่หลากหลายของลูกค้าที่เขาอยากจะเข้ามาคัดเลือกผลงานน้องๆหรือว่าอยากจะเอางานนี้ให้น้องคนไหนได้ทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นะฮะแบบนี้แล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยนอกจากจะชื่นชมผลงานแล้วเนี่ยอาจจะต้องการที่จะช่วยเหลืออุดหนุน
น้องออทิสติก
น้องๆ ออทิสติกที่อยู่ในกลุ่มของเราเนี่ยฮะไปซื้อไปหาไปอุดหนุนได้ที่ไหนต้องการลายไปลงผลิตภัณฑ์ไปเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทเลยได้ไหมเชิญเลยครับ
ครับ ครับ ได้ครับก็จริงๆตอนนี้ครับงานที่เราทำอยู่เนี่ยครับมันก็จะมีทั้งเรื่องของการจำหน่ายลายเส้นนะอย่างพวกตัวลายเส้นที่เราออกแบบไปให้เนี่ยเราก็ตัวลิขสิทธิ์ตรงนี้ครับก็จะกลับมาสู่เจ้าของภาพของน้องด้วย2ก็คือหลังจากเรามีจำหน่ายลายเส้นแล้วเนี่ยเราก็มีทำเวิร์กช็อปด้วย
ครับ
จริงๆสามารถเข้ามาติดต่อกับทางมูลนิธิหรือว่า Art Story ได้ครับผมก็คือเข้ามาทำเวิร์กช็อปมาทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆได้
ครับ ฝากช่องทางเลยฮะติดต่อทางไหนครับ
ได้ครับ โอเคครับก็คือในช่องทางของ Art Story นะครับสามารถติดต่อได้ที่Art Story by Autistic Thai นะครับใน Facebook นะฮะแล้วก็ Instagram ครับ artstory_store นะฮะส่วนหน้าร้านเนี่ยเรามีที่มูลนิธิ Autistic Thai นะครับเข้าไป search ได้แล้วก็ร้าน True Coffee เรามีจำหน่ายทุกสาขาแล้วก็ที่ไอคอนสยามครับผมชั้น 4 ใช่ครับ
ครับผม นะฮะนอกจากซื้อเป็นผลิตภัณฑ์สวยๆแบบนี้แล้วนะครับลวดลายต่างๆสามารถที่จะนำไปลงเป็นผลิตภัณฑ์ของท่านได้เป็นลิขสิทธิ์ของท่านได้เลยสามารถติดต่อซื้อได้แล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมนะฮะเรื่องของ
คุณภาพชีวิตของเด็กพิการด้วย
น้องๆด้วยใช่ครับผมวันนี้ขอบพระคุณทั้ง3ท่านครับ
ใช่ครับ ขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
นี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ